หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกดีปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สองแสน คน เดือนนี้พบกับโปร สิบสอง สิบสอง แอด Line Clever Pay เพื่อดู Code ส่วนลด หนึ่งร้อย บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัด แล้วอย่าลืมนะครับ ยังมีโค้ด KHAZIX ของผมสามารถใช้ได้ตลอดลดเพิ่มได้อีกและกิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay แจกของจุกๆมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาท อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันล่ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่โค้ด KHAZIX เพื่อรับส่วนลด เพื่อที่เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคน ในวิดีโอนี้นะผมจะพาเพื่อนมาดูเกี่ยวกับสกิลนะของแชมเปี้ยนใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่เกม League of Legends นะในเวอร์ชัน พี ซี นะอย่างตัวละครอย่าง Mel Medarda นะเขาเป็นตัวละครที่มาจากซีรีส์ Arcane ใน Netflix นะที่เพิ่งออกฉายไปทาง Netflix นะครับผมซึ่งใครที่ดูในซีรีส์เรื่องนี้เราก็น่าจะคุ้นเคยกับตัวละครตัวนี้ดีนะครับผมแล้วใครหลายๆคนก็น่าจะรอเกี่ยวกับการมาของเขานะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูแบบคร่าวๆนะว่าตัวของสกิลของเมลนั้นจะสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วหน้าที่ของเขาในเกมนั้นทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้เลย ก็ตัวของ Mel Medarda นะครับผมจะมาเป็นตัวละคร mage นะในเกมนะครับผมหน้าที่หลักๆก็จะเป็นพวกการใช้สกิลนะปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามแล้วก็สร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็จะมีความสามารถในการปั่นป่วนศัตรูจากสกิลที่ค่อนข้างจะเกรียนมากๆที่ใครหลายๆคนเห็นแล้วต้องร้องว้าวนะจากการที่เขาจะสามารถสะท้อนนะครับผมสกิลจากฝั่งตรงข้ามให้ก้าวแบบกลับไปหาคนที่ปล่อยออกมาได้นะเป็นอะไรที่ค่อนข้างขี้โกงมากๆเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่สกิลติดตัวของเมลกันก่อนเลยนะสกิลติดตัวของเมลนะครับเมื่อทำการใช้สกิลนะครับผมจะทำให้การโจมตีปกติของเขาเนี่ยสร้าง stack นะครับบนหัวศัตรูนะครับไอ้ stack อันนี้จะทำการเพิ่มความเสียหายให้กับตัวศัตรูที่โดนตัวเราโจมตีนะครับซึ่งมันสามารถเก็บนะครับชาร์จได้มากสุดถึงเก้าชาร์จเลยนะครับผมแล้วเมื่อศัตรูนะมีพลังชีวิตต่ำถึงเกณฑ์นะไอ้ passive ตรงนี้จะสามารถทำการสร้างความเสียหายเพื่อประหารฝั่งตรงข้ามได้ด้วย ต่อไปจะเป็นสกิลที่หนึ่งของตัวเมลนะครับผมโดยตัวของเมลจะทำการยิงกระสุนนะแบบกระหน่ำใส่บริเวณพื้นที่ที่เราเลือกนะครับผมศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นก็จะถูกกระสุนตรงนั้นนะลุมยิงสร้างความเสียหายเวทอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำการชาร์จ stack ให้ด้วยนะต่อมาก็จะเป็นไฮไลท์ของเขานะครับตัวของเมลนะสกิลที่สองครับทำการสร้าง barrier ขึ้นมากันตัวเองนะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ทำการสะท้อนเนี่ยสกิลฝั่งตรงข้ามที่โจมตีใส่เรานะกลับไปหาเจ้าตัวนะครับผมเป็นสกิลที่โกงมากๆเลยนะ ต่อมาก็จะเป็น skill ที่สามของเมลนะโดยตัวของเมลทำการปาลูกบอลแห่งแสงนะใส่ศัตรูนะ mark สัญลักษณ์เอาไว้นะแล้วศัตรูที่โดนกึ่งกลางของ skill เนี่ยจะถูกตรึงให้ไม่สามารถขยับได้นะแต่ศัตรูที่อยู่ขอบๆเนี่ยจะโดนความเสียหายแล้วก็ slow เฉยๆ ต่อไปก็จะเป็น ultimate ของตัวเมลนะครับผมโดยตัวของเมลจะทำการโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวที่ติดสัญลักษณ์ passive ของเมลอยู่นะครับผมโดย skill นี้จะรุนแรงขึ้นตาม passive นะครับผมที่ติดอยู่บนตัวศัตรูนะยิ่งมีมากก็จะยิ่งรุนแรงนะครับผมแล้วก็จะทำการโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวโดยไม่สนระยะด้วยนะว่าไม่ว่าศัตรูจะอยู่ที่ไหนนะขอแค่มี stack ติดอยู่นะตัวของเมลก็จะสามารถทำการโจมตีได้ทุกที่เลย และนี่นะครับก็จะเป็นข้อมูลของตัวเมลนะแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดจากเกม League of Legends นะครับผมซึ่งถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะผมยังไม่ได้มีคอมหรือยังไปศึกษาตัวของ skill ได้แบบละเอียดเท่าไหร่นะ ก็รู้มาแบบคร่าวๆก็มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะก็ตัวของเมลเนี่ยน่าจะเปลี่ยน gameplay ไปได้เยอะเลยนะ เพราะว่าไม่เคยมีตัวละครตัวไหนที่มีความสามารถในเรื่องของการสะท้อน skill กลับไปหาฝั่งตรงข้ามได้นะ และยิ่งเป็นตัวละครที่แบบว่าใช้ skill ล็อกเป้าเนี่ยตัวของเมลสะท้อนกลับไปด้วยนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างขี้โกงนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราสะท้อนผิด skill ไปหน่อยเนี่ยก็จะทำให้ตัวของเมลเล่นยากและอาจจะเป็นจังหวะที่เหมือนจะได้เปรียบแต่กลายเป็นจังหวะฆ่าตัวตายแทนนะครับผมก็อย่างในภาพเลยนะ ก็ตัวของเมลเนี่ยน่าจะเปิดให้เล่นเร็วๆนี้นะอันนี้ก็ยังไม่ทราบนะ โอ้ยเห็นแล้วก็อยากมีคอมไว้ๆอยากไปเล่นตัวของ พี ซี นะดูน่าเล่นมากเลยธีม Noxus นะครับผมซึ่งต่างจากใน WildRift มากเลยนะเป็นธีม Bandle City นะครับผมก็หวังถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมีคอมก็เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์เกม LOL พี ซี แน่นอนนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะต้องรอไปก่อนนะครับผมแต่ตัวของเมลเนี่ยรับรองว่าจะต้องถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนแล้วก็จะต้องไม่ถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนนะสำหรับตัวของเมลนะครับเอาเลยครับผมหลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นตัวของเมลโมเดลแล้วก็ skill ต่างๆนานาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะสำหรับแชมเปี้ยนใหม่ตัวนี้นะเขาน่าจะมาเป็นตัวละครหลักในปีนี้เลยนะเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องของทางทีม Noxus นะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวของเมลนะครับผมก็น่าจะมาเก่งได้แป๊บๆแล้วเดี๋ยวก็คงจะโดน nerf นะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าจะเปลี่ยนสีสันของเกมไปได้เยอะนะแล้วเพื่อนๆเรามีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองมาพูดคุยกันดูนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเติมเกมเนี่ยแล้วไม่รู้จะเติมร้านไหนนะก็อย่าลืมไปลองใช้บริการเพจพ่อมด Clever Pay นะครับผมเพราะว่าผมมี Code ส่วนลดให้นะครับรายละเอียดที่ใต้ description เลยนะไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นเกมอย่าง Legend WildRift อาร์ วี เอช โอ เค หรือเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเกมทางค่ายนี้ก็มีให้เติมหลากหลายเลยนะครับผมแล้วก็ราคาเป็นกันเองสุดๆเลยนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ